สวัสดีครับ <coughs> พบกับพวกเราไอกีกินดะ
สวัสดีค่ะ ทรายกินดะ
ครับวันนี้ <coughs> เสียงก็หาย คลิปก็หายไปหลายวัน นะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ทำงาน
ไม่ว่าง
โดนเข้ากะเลิกมืดตลอดวันนี้ กะเพราปลาหมึกปลาหมึก
ปะรีบพูดไปไหน
อ๋อ ลิ้น ลิ้นพันละอ่า
ปลาหนึกปลาหนึก
ปลาหมึกไปหมดละ นี่ไข่น้ำ
ไข่น้ำนะคะ
แก้มแก้เผ็ด
เป็นน้ำซุป ทำเหมือนน้ำซุป
ผัดแบบ
ร้อน
อันนี้แบบน้ำเยอะนิดนึงนะครับเราไม่ได้ผัดแบบแห้งๆเอาใส่ไว้ขยำ เอาตัววัตถุดิบค่อนข้างแพงเอาใส่ขยำน้ำเอากลิ่นนะหน่อย โดยน้ำพริกน้ำปลา ขาดไม่ได้
ๆซื้อที่แมคโคร ง่ายๆหรือตามตลาดนัด
นะครับ ตามตลาดนัดทั่วไปก็ได้มาไม่ต้องพูดกันมากมาย อ่ะ โรยไป
ใหญ่
อืม
คลุกข้าว
อืม อืม
อืม
เด้งมาก
กรอบกรุบๆอ่ะ
ตัวหมึกเด้งมากอืม อืมอืม บอกอย่างนี้ นะครับ
อืม
แบบ กินง่ายๆ ผมเชื่อ
เอาน้ำปลาราดค่ะ
หลายๆคนจะเรียกว่าเมนูสิ้นคิดแต่นี้ก็กินไม่เบื่อครับกินได้ทุกบ้านจริง ขนาดเราไปทำงานสั่งเขากินก็กะเพรากะเพรา
<laughs> อืม
อืม กดไป
ไข่น้ำสดร้อนๆ <coughs> ฟินอ่ะ คำใหญ่มาก อืม
เนี่ยครับนวดแบบนี้ มันเด้งมันกรอบ เด้งกรอบจริง น้ำมัน
อืม
ราดไปในข้าวขยำ คลุกคลุกคลุกขยำ อืม เด็ดเด็ด
สุดยอด นึกอะไรไม่ออกก็กะเพรา
แต่จริงๆก็ ใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะ
มันกินข้าวติดคอแล้วได้สดน้ำซุปร้อนๆ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่
ครับ
ให้การสนับสนุน ตอนนี้ก็ เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพันกว่าแล้วเนาะ ก็
ขอบคุณจริงๆนะครับ
เกินคาด
พวก
เกินคาดนิดนึงค่ะ
บางที พวกเราก็บางทีก็ อาจจะทำแบบดู ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เนาะเราก็ กำลังปรับปรุงคิดให้มันแบบกระชับให้มัน ดูน่ากินมากขึ้นนะครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลง เพราะว่าทำงาน เลิกกันก็มืดแล้วกลับมาแบบเพลียค่ะ ก็ขี้เกียจทำ <laughs> ขี้เกียจทำนี่นึกเมนูบางทีก็นึกไม่ออก
โดนกะดึก โดนกะดึกสองเดือนติดนะครับ
อื้อหือ
หมดเกลี้ยงจานละ ปลาหมึกแบบนี้นี่แค่ ลวกจิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆนี่ก็อร่อยแล้วนะครับ จะสุดยอดมาก
เป็นคนกินข้าวไวมาก โจนะคะ ไม่ใช่ทราย ทรายเป็นคนกินลีลา
มาเอาใจช่วยกันครับ จะหมดเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ของทรายกินดะ ถ้ามีเวลาเราก็จะทำออกมา เรื่อยๆผมพยายาม จะคิด ตึกตองหาแบบ เมนูที่มัน ดูแล้วน้ำลายไหลไปด้วยกันเนาะ แล้วสามารถ ท่านผู้ชมสามารถไปทำตามแล้วกินได้ ด้วยเนาะผมพยายามคิดให้มันพัฒนาช่องเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่หยุดคิดไม่หยุดพัฒนา เอาละตอนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเมนูกะเพราหนวดหมึก แล้วก็ ไข่น้ำนะครับหลายๆบ้านลูกๆหลานๆตอนเช้าไปโรงเรียนเนี่ย ใช้ได้เลยครับ ยอดเป็นน้ำซุปอย่างดี เด็กๆบางคนก็กินเผ็ดไม่ได้แต่ของผมนี่ คือ ผมชอบส่วนตัวผมชอบกินเผ็ดเป็นอยู่แล้วนะครับ ต้องเผ็ดเผ็ดมากๆนะครับวันนี้พวกเราทรายกินดะขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ